และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup Angeling Shop ใครกำลังหากลุ่มเล่นเกมของ Ragnarok M Classic กลุ่มอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ ผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าจะต้องมีคำถามบ่อยมากๆ บางคนเนี่ยเป็นสายไม่เบื่อ อันนี้ก็สามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะ แต่ว่ามีหลายคนครับที่เวลาเล่นเกม Ragnarok แล้ว เกิดการหลายใจ ซึ่งผมไลฟ์เขาที่แล้วเนี่ย มีเม้นต์กันประมาณโอ้โหเป็น10 10เม้นต์นะ บอกว่าโหพี่ผมยังเลือกไม่ได้เลยว่าผมจะเล่นอาชีพอะไร หรือผมเล่นอาชีพนี้แล้วผมอยากจะเผื่อย้าย ผมก็เลยเกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เพราะว่าผมเองเนี่ย ก็แอบหลายใจอยู่หลายอาชีพเหมือนกัน เพราะว่ามันเล่นสนุกหมดเลยนะเนี่ยผมย้ายมา Bard เนี่ยหรือว่า Minstrel เนี่ย ตอนแรกผมจัด tier list ผมให้เขา tier B อะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมเล่นผมสนุกนะ ผมยอมรับเลยว่าผมเล่นผมสนุกเนี่ยครับผมฟาร์มเนี่ยผมยิงเนี่ย อันนี้คือใส่เซตฟาร์มใช่ไหม แล้วก็ยิงตาแดงเนี่ย ยิงเปี้ยง ยิงแล้วเต้นไปด้วยนะ เต้นเพิ่ม EXP ให้เพื่อนไปด้วยนะ200,000ก็มีนะครับ คือผมก็เลยแบบ ทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า คอนเทนต์นี้มีชื่อว่าอะไรรู้ไหมมีชื่อว่าเล่นอาชีพ ไหนย้ายไปมาหากันได้เผื่อทุกคนจะได้คิดว่า เอ้ย เชี่ยเราเลือกอาชีพนี้แล้วเนี่ย เราจะไปอาชีพไหนได้อีก จะได้แบบเฮ้ยอุ่นใจหน่อย เกิดเบื่อขึ้นมา ยังมีอาชีพนี้ที่แบบว่ามีทรงจะอยากเล่นเหมือนกัน ก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe กันเอาไว้นะครับ ผมจะได้แบบว่า เอาข้อมูลที่ทุกคนถามเนี่ย มากันเป็นคลิปอีกเรื่อยๆนะครับอ่ะโอเค ในช่วง CBT ไม่มีใครย้ายบ้าคลั่งเท่าผมแล้วนะผมย้ายไปอาชีพที่ 6 แล้ว ไม่ใช่ย้ายธรรมดานะครับดูครับ ย้ายแล้วเก็บ job เต็มด้วยนะครับ <laughs> ย้ายแบบย้ายแล้วเก็บ job จนเล่นได้ด้วย ก็มาดูกัน อ่ะผมขอแบ่งอาชีพออกเป็น 3 อย่าง 4 อย่าง อย่างแรกคือ sup หรือ tank นะครับ sup ที่ใช้ของแท้งก็ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่ sup จะใช้ของแท้ง อย่างที่ 2 จอมเวทหรือเจาะเกาะเวทนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆ อย่างที่ 3 สาย skill เหมือนกับเวทเลย แต่เป็นกายภาพก็คือเจาะเกาะกายภาพนี่ 3 อย่างแล้วนะ อย่างที่ 4 คือสายโจมตีเร็วนะครับ อย่างที่ 4 นะ สายคิสายตีเร็วผมนับรวมหมดเลย ผมจะแบ่งออกเป็น 4 สายใหญ่ ๆ ก็แล้วกัน ว่าจะเป็นอาชีพไหนได้บ้าง เอาทีละอันเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง เริ่มจากอันแรกก่อน อาชีพแรกนะครับ อาชีพ Knight นะครับนี่ อาชีพ Knight หรืออาชีพ Rune Knight เนี่ย แบ่งออกเป็น2สายถูกไหมสายตีเร็วหรือคิกับสายพ่น อันนี้คลิปนี้ผมทำยาวอีกแล้วนะ แต่มีคนเม้นบอกว่ายาวเนี่ย แต่ว่าพี่พูดละเอียดอะดี เขาจะได้เปิดดูไว้ยาวๆใช่ไหมครับ อันนี้ดี ผมก็โอเค ผมขอปิดเสียงตีก่อนเลย จริงจัง ปิดเสียงตีก่อนเลย ไล่มาเลยนะครับ เฮ้ย เสียงกีตาร์บาดมันไม่หายเหรอ พี่จิว <laughs> ไอพี่ผมปิดเสียง อ๋อ ผมลืม save โอเค ตกใจหมด เฮ้ย หลอนละ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าฟังเสียงบาดเล่นดนตรีไปแล้วกันนะครับ เพลงวันนี้มันไม่หายครับ เรามาดูต่อ เฮ้ย ผมเจอวิธีละ โอเค ผมไปปิดเสียงในคอมมา ผมรู้งี้น่าคิดได้นาน โอเค โทษทีครับ Knight แบ่งออกเป็น2สาย สายคิกับสายพ่นไฟ สายพ่นไฟเป็น skill สายคิเป็นสายคิถูกป่ะ ทีนี้เรามาดู Knight แยกย้ายไปสายไปอาชีพเห็นเมาส์ผมใช่ไหมโอเค Knight สายคิเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรได้บ้างทำของใส่คิมาเนี่ยผ้าคลุมรองเท้าถ้าสมมติใช้เซ็ตม่วง ใช้ของบางอย่างมันไป add คิได้ถูกไหมมันไป add คิได้ ไป add คีได้ ถ้าหากว่าไปฮันได้ไหมก็ไปได้ ถ้ายังใช้เซ็ตม่วงอยู่ แต่ทีเนี้ยไอ้ส่วนโล่เนี่ยฮันมันยิงไกลถูกไหมฮันมันยิงไกลก็ต้องไปเพิ่มงบเอา ไปเพิ่มงบเอาแต่พวกของม่วงเนี่ยมันยังใช้ด้วยกันได้ คือถ้าคุณเบื่อจริงๆอ่ะคุณไม่เลือกหรอก คุณก็ต้องย้ายถูกไหมคุณก็ต้องย้าย ประดับไอ้ในส่วนของ Knight คีเนี่ยมันย้ายยากกว่าคืน ถ้าคุณเล่นจนถลำลึกนะ คุณต้องทำดูลาฮาน คุณทำโอลีน คุณจะต้องถลำลึกเกินไป คุณอาจจะต้องไปเล่นสายเวท เพราะของแพงมันไปอยู่ตรงนู้น อันนี้คือความน่าจะเป็นที่คุณจะย้ายได้ เข้าใจไหมครับ แต่คุณก็ทำสมุดตีธรรมดามา ก็ต้องมาเลือกอีก เพราะฉะนั้น Knight คีเนี่ยมันสามารถย้ายไปเป็นสายเวทอย่างวินะเสกก็ใส่ได้นะดูลาฮานถูกไหมครับ หรือคุณจะไปย้ายเป็น hunter กับ Ash โดยที่คุณต้องเปลี่ยนโล่กับประดับฮันก็ต้องใส่ประดับตีไกลโล่ตีไกลแอดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใส่เวทก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Knight คีเนี่ยค่อนข้างเฉพาะย้ายได้ประมาณนี้ ในพ่นประดับก็พูดเหมือนที่ผมพูดเลย แต่อย่างน้อยในพ่นทำเจาะเกาะถูกไหมครับพ่นเจาะเกาะ skill ทำให้ Knight พ่นเนี่ยสามารถย้ายไปเป็นแอดสายมีดก็ได้ ถ้าจำเป็นจะต้องทำเจาะเกาะอีก Monk ก็ได้ เพราะว่าปาบอลถูกไหมเจาะเกาะเรายังใช้ได้ของใช้ได้ไบโอสายปายาก็ยังใช้ได้ แต่ใช้ได้ไม่หมด เพราะว่าไบโอปายาของไม่เหมือนชาวบ้านอีก ประดับเขาใช้ประดับไฟกัน ใช้ถุงมือไบโอไม่ได้อีกใช้ย้ายยากอีกพ่อค้าสายหุ่นยิงได้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันสายพ่นไฟเนี่ยมันย้ายได้เยอะกว่า แต่ในช่วงแรกนะ ถ้าคุณทำดูลาฮานทำโอลีนทำอะไรตึงแล้วเนี่ย หรือทำหอบ65แล้วเนี่ย ใช้กับใครไม่ได้ แค่ย้ายไปเพราะว่ามันเจาะเกาะเข้าใจไหมพ่อค้าไบโอมองถูกไหมครับ บาทผมเล่นบาทเดี๋ยวบาทสายดีดธนูทิ้ง ใช้เจาะเกาะเหมือนกันย้ายได้นะครับ ทีนี้อาชีพต่อไปโห พูดแค่ Knight ยังยาว Paladin หรือ Crusader ตัวเนี้ยย้ายไปอาชีพอะไรได้บ้าง Pala สายแท้งเนี่ยสายตีเนี่ยยิ่งย้ายไปลำบากมาก แต่ก็สายตีเร็วทุกคนก็คงจะย้ายไปคล้ายๆกับ Knight นะ แต่ผมจะพูดถึงสายที่นิยมมากๆ หรือสายถึกก่อน มันย้ายเป็นอะไรได้บ้าง มี Rogue ปลดถูกไหมครับRogue ปลดเนี่ยแต่ของถึกยังย้ายไปได้ถูกไหมครับยังย้ายไปได้โล่เอยเกราะเอยสามารถย้ายไป Priest ได้ด้วย สามารถย้ายไป Priest ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็น sup สามารถย้ายเป็น Bard สาย sup หรือ Dancer ได้ด้วย เห็นไหมมันก็ถั่วๆไป ทุกคนก็จะสามารถมีทางเลือกเพิ่ม หรือจะไปเสกสาย sup เห็นปะการที่คุณเล่น sup หรือเล่นแท้งเนี่ย ของคุณทำไว้เนี่ยมันใส่ได้ด้วยกันหลายตัว แต่มันก็จะมีเปลี่ยนเรื่องของประดับเรื่องของอุปกรณ์บางอย่าง แต่เสื้อโล่ส่วนใหญ่จะได้ แต่ไอเสกกับ Bard เนี่ยมันใส่ไม่เหมือนชาวบ้าน ผมให้ดูเสื้อคือจะใช้ย้าย Pala มาเสก Bard บางทียากไอ Bard dance เนี่ย เนี่ยรองเท้าเนี่ยดูดิรองเท้าเขาใช้อันนี้กันซึ่งมันใส่ได้แค่ Bard dance อ่ะ เพราะว่ามันจะช่วยใน skill เต้นแล้วถึกเห็นป่ะคือมันก็เลยยากยากกว่าชาวบ้านเขาประดับเนี่ยไอ้พวกแท้งเนี่ยมันใช้เหมือนกันคือ Survival Ring มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ไอ้เสื้อส่วนอื่นเนี่ยมันเยี่ยวเหนียวอยู่เสื้อก็ไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหม Bard dance ก็ไม่เหมือนชาวบ้านโอเคเพราะฉะนั้นย้ายก็จะเหนื่อยอยู่ถ้าจะย้ายไป Bard dance แอดสายแบ่งเป็น2สายแล้วกันมีดกับกาต้ามีดแต่ผมนับเป็นเจาะเกาะถูกไหมก็เป็น skill ก็เหมือน Knight เลยก็ไป Monk ได้ไป Bio ไปพ่อค้าได้คุณทำเจาะเกาะทิ้งไว้อะกรณีถามว่าย้ายด้วยอะไรพี่เจาะเกาะสมมติถ้าคุณใช้กำไลเจาะเกาะใช่ไหมคุณก็พอใช้ย้ายไปได้อยู่ช่วงแรกใส่เซตม่วงเจาะเกาะมันก็ใช้ได้ถูกไหมครับเซตม่วงเจาะเกาะใช้ได้ทั้งแหวนทั้งเกาะทั้งผ้าคลุมมันก็ใช้ได้ผ้าต่างๆที่คุณทำมาพรกิวคุณก็ใช้ได้การ์ดมูหนักดาวคุณก็ใช้ได้ถูกไหมหรือยิ่งถ้าคุณตีออฟแมวไปแล้วมันก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้มันจะเหมือนกัน Monk Bio มันพอได้นะแต่ของ Bio มันใช้เยอะหรือจะไป Knight พ่นไฟมันจะสลับกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาชีพแอดสายมีดถ้าทำเจาะเกาะมันพอถูไถแต่มันก็ต้องทำของอาวุธใหม่มันก็เปลืองทีนี้แอดสายกาต้าสายดันคิเหมือนกันเลยแรกๆนะแรกๆคุณยังพอไป Knight สายคีได้เพราะเขายังไม่ดัน MATK เยอะคุณจะไม่ได้ทำประดับ MATK เยอะมันพอได้แต่ทีนี้สายคีมันเริ่มน้อยลงมาถูกไหมถ้าคุณย้ายช้าคุณย้ายไปฮันเนี่ยคุณไม่ได้ใช้อาวุธตีไก่มันลำบากเดี๋ยวผมจะมาพูดตอน Rogue กับฮันเนี่ยมันย้ายพอย้ายสลับกันได้เข้าใจไหมมันของใช้ร่วมกันอยู่พอมองสายคีมันไม่ได้แล้วถูกไหมเสกสายตีไวมันก็ไม่ได้เน้นคีทีนี้มันก็จะหยาบสายคีเนี่ยย้ายก็จะเยี่ยวเหนียวอยู่ถูกไหมครับย้ายเยี่ยวเหนียวอยู่พอแอดกับ Knight จะย้ายไปฮันมันลำบากแล้วมันก็ฮันเนี่ยมันใช้ประดับเหมือน Rogue เดี๋ยวพาไปดูนะครับเพราะฉะนั้นแอด Knight สลับกันพอแรกพอได้ตอนแรกหลังๆเริ่มไม่ไหวสายคีเนี่ยจะเล่นเนี่ยตัดสินใจดีๆว่าชอบจริงไหมนะครับพอไม่ในส่วนของ Bio หรือ Genetics ประดับเนี่ยแหวนไฟมันเนี่ยมันเล่นกันอยู่โซนเดียวนะครับพอย้ายไปวิได้ถ้าเป็นคุณเล่นไบโอวุ้นถ้าคุณเล่นสายไบโอวุ้นคุณย้ายไปวิคุณยังเอาประดับไฟไปได้ชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นดูราฮานอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ถูกไหมเล่น Meteor แรงนะ Meteor แรงนะครับคุณจะไปอาชีพในพ่นไฟใช้ประดับไฟแต่คุณพ่นน้ำไม่ได้นะแล้วก็ไปสลับอีกชิ้นหนึ่งคุณดัน MATK เดี๋ยวได้ใช้ตอนหลังๆแรกๆอาจจะไม่ได้เห็นไหม มันพอได้พอได้และพอได้คำว่าพอได้เนี่ยเจาะเกาะเวทเนี่ยมันได้แค่วิแต่ถ้าคุณทำเจาะเกาะปกติไว้ด้วยเนี่ยก็ยังพอไปไหนได้แรกๆหลังๆเยี่ยวเหนียวนะถ้าสตาร์ทที่ Bio เนี่ยใจต้องนิ่ง Bio สายปลายยานอาจจะดีหน่อยตรงที่ว่าค่าเจาะเกาะการ์ดเจาะเกาะที่จะเป็นมูหนักดาวหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันพอย้ายไป Monk ปาบอลได้มันพอย้ายไปในพ่นไฟได้มันพอย้ายไปแอดสายมีดได้แต่ถ้า Bio ปายาเนี่ยโล่ก็ใช้ไม่ได้ถุงมือก็ต้องใช้ของตัวเองอาวุธก็ใช้ไม่ได้ประดับก็ใช้ประดับไฟมันหักมันค่อนข้างที่จะย้ายยากผมบอกเลยว่าอาชีพ Bio เนี่ยถ้าสตาร์ทเนี่ยย้ายไปอาชีพอื่นเนี่ยเปลี่ยนเยอะนะครับเปลี่ยนเยอะแต่พ่อค้าเนี่ย Blacksmith เนี่ยถ้าเป็นสายเจาะเกาะตรงๆสายหุ่นยิงแขนยิงท้องเนี่ยผมคิดว่าย้ายได้หลายอาชีพ ไปในพ่นไฟได้แน่นอนไปแอดมีดได้ถ้าหากว่าไม่ติดเรื่องทำถ้าติดเรื่องทำเจาะเกาะอย่างเดียวนะแล้วไปสายอื่นนะอันนี้ผมพูดกว้างเข้าใจไหมผมไม่ได้เจาะละเอียดเพราะว่าอาวุธกับประดับกับส่วนโล่เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลืองมากโล่เนี่ยเจาะแพงมากแต่ละอาชีพแล้วมันใช้ร่วมกันไม่ได้เนี่ยหมดเยอะหมดเยอะตลอดส่วนโล่ Blacksmith ก็เลยเหมาะที่จะย้ายไป Monk ปาบอลมันพอถูไถได้ถูกไหมครับมันพอถูไถได้แล้วก็ย้ายไปแอดมีดย้ายไปในพ่นไฟพอได้ Vulcan หรือสายฝนดาวตกผมว่าพอได้ ขาดแค่ประดับกับโล่อาวุธโหก็เยอะอยู่ดีอะกับเสื้ออีกโอ้ไม่ได้ อาชีพ Bard แม่งอาชีพ Bard แดนเปลืองจัดเลย เสื้อก็ใช้ของตัวเอง <laughs> โอ้เล่น Vulcan ได้แล้วกันแต่เสื้อถ้าจะเล่น skill ธนูดาวตกอ่ะไม่ได้พ่อค้ายังพอ safe หน่อยถูกป่ะเล่นง่ายหาเงินเก่งใส่เซตม่วงไปได้ทุกที่แล้วย้ายจากเซตม่วงไปเป็น Monk ไปเป็น Knight ไปเป็นแอดมิดได้ถ้าคุณ safe safe คุณเล่นพ่อค้าเห็นปะพอดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยเริ่มคำได้นะครับมาต่อที่อาชีพ Priest เอา Monk ก่อนดีกว่า Monk เหมือนพ่อค้าเลยถ้าผมเล่น Monk นะผมย้ายไปพ่อค้าได้เลยต่อผมให้ผมทำมือมารมาเนี่ยพ่อค้าก็ใช้ได้ถูกไหมพ่อค้าก็ใช้ได้ไม่น่าเกลียดแต่เซตม่วงเจาะเกาะทั้งเซตอะย้ายไปพ่อค้าเล่นได้เลยเปลี่ยนอาวุธอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงลังเลโลเลเนี่ย Monk กับพ่อค้ามันพอย้ายได้ในพ่นไฟก็เหมือนกัน มันเริ่มจะมี MATK ตอนหลังถ้าย้ายช้าไม่ไหวประดับอะไรมันใช้ร่วมกันลำบากแต่ถ้าย้ายแรกๆมันพอได้แอดมีดมันพอได้แต่พอของเริ่มถลำลึกการ์ดเริ่มถลำลึกมันจะใช้ไม่เหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย Monk กับพ่อค้ามันเป็นอาชีพที่ co กันได้อยู่แต่อาชีพพวกนั้นอ่ะค่อนข้างยากยังไม่นับ Rogue นะ Rogue กับ Bard เนี่ยมันใช้เจาะเกาะ physical เหมือนกันแต่มันใช้ระยะไกลกับชุดไม่เหมือนกัน Priest แน่นอนว่าคุณใช้ sup เนี่ยของแท้งต่างๆเนี่ยก็ไปดูคลิป jungko เอาแต่มันสามารถสลับไปเสกได้เพราะมันเป็น INT เหมือนกันแล้วมันก็ใช้ของที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงถูกไหมคล้ายคลึง Bard มันไม่คล้าย Bard Dance เนี่ยมันแม่งเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ แต่มันเล่นได้ถูกป่ะเพราะว่าเราทำแท้งมาตลอดทำเลือดมาตลอด Paladin ได้ Rogue ปลดได้สาย sup เนี่ยมันเป็นสายที่ค่อนข้างจะเปิดกว้าง แล้วก็ ย้ายค่อนข้างง่ายนะครับ ทีนี้มาส่วนของวิที่ผมเล่นแล้วผมย้ายเนี่ยเปลืองนะ บอกเลย ผมย้ายไปเสกเนี่ยผมเอาดูลาฮานไปใช้ได้เอาผ้าคลุมไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ขอโยนไปเสกเลยแล้วกัน แต่ถ้าหากว่าคุณจะเล่นเป็นเสก damage ใช้ได้อยู่ประมาณ 3 ชิ้น 4 ชิ้นอาจจะไม่เปลี่ยน แต่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเป็นเสื้อเป็นรองเท้าเจาะทำเปลี่ยนธาตุน้ำสุดท้ายก็เปลืองอยู่ดี แต่ก็ถือว่าเปลืองน้อยหน่อยในสายเวทด้วยกันแต่ทีนี้คำถามคือถ้าจะย้ายไป bio วุ้นเนี่ยได้ แต่ประดับใช้ด้วยกันไม่ได้เลย เพราะว่าไฟมันแรงกว่า ประดับไฟมันทำให้ bio มันไอ้วุ้นมันแรง แต่จะใช้ด้วยกันไปก่อนได้ แต่สุดท้ายนะครับเปลี่ยนทั้งเสื้อเปลี่ยนทั้งหลาย ๆ อย่าง ก็เอาเป็นว่าย้ายไปเสกง่ายกว่าสำหรับวิ ส่วนเสกล่ะ เสกย้ายไปไหน อยู่ที่สายอะไร ก็เหมือนกัน ก็ย้ายโยนไปวิได้ ถูกไหมครับ ย้ายโยนไป bio ได้ แต่ของต้องเปลี่ยนใหม่หมด ถ้าย้ายไปวิจะประหยัดหน่อย 2 อาชีพนี้มัน co กัน มันยังพอได้ ถูกไหมแต่ถ้าคุณจะเล่นเสกสาย sup ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเนี่ย คุณย้ายไป Priest ได้ คุณย้ายไป Priest ได้ คุณย้ายไป Bard Dance ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องของชิ้นอื่น คุณย้ายไป Rogue ปลดได้ มันสาย sup เนี่ยมันก็เป็นสายที่ safe สายหนึ่งนะ ซึ่งของผมก็อธิบายไว้ละเอียดในคลิปก่อนแล้วนะครับ อาชีพธนูเนี่ย แล้วทำไมผมไม่พูดถึง Rogue วะ ผมข้ามแอดมา ผมข้าม Rogue มาเลย Rogue เนี่ยมันตีระยะไกลสาย sup เนี่ยมันก็ย้ายเป็น Priest เป็น Pala เป็นเสกกันไปกันมาได้ แต่ว่าถ้าเป็นสาย triple หรือ triangle สายยิงธนูเนี่ยมันต้องทำเจาะเกาะใช่ แต่ประดับตีทีเดียวใช้สลับกันได้เลย ถูกไหมไอ Nail Bracelet อ่ะของมิเทสอ่ะมันก็พอประหยัดไปได้ส่วนหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ประดับยิงไกลเนี่ยก็ใช้ร่วมกันได้ โอเคฮันอาจจะอยากใช้ fairy ชิ้นหนึ่งแต่ว่า Rogue อาจจะควรจะใช้เพิ่มอีกก็ไม่เป็นไร ถูกไหมก็ยังไปกันได้แปลว่า Rogue ยิงฮัน damage มันแค่ทำเจาะเกาะเพิ่มมันพอได้ ถ้าจะไป Bard ล่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนของเยอะอีก แต่ยังใช้ Nail Bracelet เหมือนกันได้ ผมเลยมองว่า อ้าว ใครมาลากบอสใส่วะเนี่ย โอ้โห โอเคช่างหัวมันครับ <laughs> เวเจอเกียนลากบอสใส่ หลังชีวิตอีกแล้ว Rogue เนี่ย มันย้ายไป Bard ได้ มันใช้ Nail Bracelet เหมือนกันไหนๆก็ตายแล้วเปิดของไม่ได้อีก แสบจริงๆ ตอนแรกบอสมันไม่อยู่ใครมันลากใส่ผมว่า <laughs> โอเค ใช้ Nail Bracelet ย้ายไปได้ แล้วประดับใช้ด้วยกันได้อีก แปลว่า Rogue ธนูฮันสามคนนี้ co กันได้ มันใช้ตีไกลเหมือนกันเข้าใจปะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าผมพูด Rogue เสร็จ ผมไปพูดเรื่องฮัน ก็ย้ายไป2อาชีพนี้ได้ ฮันมีข้อแม้อย่างหนึ่ง ตรงฮันน่ะมันทำคิ แล้วมันทำยิงเร็ว งานมันหยาบตรงนี้ ถ้าเลือกได้ฮันมันก็ไม่ควรย้ายไปไหนเลย คุณรักฮันก็ ถ้าคุณจะเอาประดับไปด้วยเอาโล่ไปด้วยกับประดับไปด้วย คุณย้ายไป Bard กับ Rogue ได้ ไม่มีปัญหาเลย ถูกไหมอย่างน้อยมันก็ยังแปลว่ามันย้ายได้ แต่ถ้าคุณจะเอาของ เอา พวกการ์ด การ์ดตีเร็วเนี่ยถ้าคุณใส่ Doppel คุณก็ย้ายไปอาชีพอื่นลำบากแต่การ์ดอื่นๆที่เน้นตีเร็วเน้นคีคุณยังย้ายไป Add ได้สายกาตาถูกไหมครับยังพอที่จะย้ายไปไหนได้แต่ก็ไม่ควรอะย้ายไป Add เต็มที่ละ ผมให้ Bard Rogue ทีนี้มันจะเจออาชีพที่แม่งโคตรเวรจริงๆผมเล่นมาเนี่ยผมเล่นสนุกนะผมบอกเลยนะอาชีพสุดท้ายที่ผมจะพูดคือ Bard เพราะเดี๋ยวผมจะทำไกด์ต่อ แม่งเล่นสนุกชิบเป่งเลยแต่ว่าแม่งย้ายไปอาชีพอื่นไม่ได้เลยเสื้อเฉพาะอาวุธเฉพาะปกติเสื้อเฉพาะก็เหนื่อยละรองเท้าถ้าหากว่าเล่นแทงก็เฉพาะผ้าคลุมก็เฉพาะโอเคประดับยิงไกลครับผมก็เลยถือว่าโชคดีที่ผมลองทุกอาชีพรวมจากก่อน closed beta เนี่ยแม่ยังไป Rogue ธนูได้ ยังไปฮันได้อย่างน้อยประดับที่ใช้ได้ยังมีนะครับมีคนชูผมขึ้นมาแล้วนะบอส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 ยายายาเรียบร้อยผมว่าตายหมู่นะครับโดนบอสตีตายหมู่นะครับตีมั่วซั่วนะเพื่อนอ่ะผมจะพาดูแล้วกัน อันนี้คือของเจาะเกาะที่บางคนยังใช้นะของพ่อค้าอะไรเงี้ยทำช่วย burst ช่วงแรกได้ทีเนี้ยเครื่องมืออาวุธเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้พวก nail bracelet เนี่ยอันนี้มันชิโนบิโอเคผมขอเลือกตัวนี้เลยกันไอ้ nail bracelet เนี่ยของมิเทสเนี่ยเห็นปะตีไกล 15% เนี่ยมันใช้กับ Rogue ได้ใช้กับฮันได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับถือเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันกับที่มือมันก็มองมันก็ชอบทำไปถั่วๆไปพ่อค้าได้ทีนี้ accessory เนี่ยไอ้ Dog Tooth เนี่ยมันดีมากมันเพิ่มยิงไกลเวลาตีบวกถึง12ได้เนี่ยแล้วก็ถ้าตีบวก8ขึ้นไปก็ attack เห็นไหมมัน stat ยิงไกลมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกอันนี้มันใช้ร่วมกันได้ทั้ง Rogue ทั้งฮันทั้ง Bard ไม่มีปัญหานะครับแล้วผมก็ตายอีกแล้วเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ใครที่จะเล่นอะไรก็หวังว่า save คลิปผมเอาไว้แล้วก็ลองไปตัดสินใจดูว่า ผมสรุปให้ฟังอีกทีนะในพ่นเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะแต่ว่ามันสามารถย้ายไปอาชีพอื่นได้นะครับย้ายไปอาชีพที่มันใช้เจาะเกาะได้ไม่มีปัญหาอันนี้คือคนพูดกว้างๆนะกรณีคุณหลายใจถูกป่ะคุณจะมาเอาละเอียดแบบว่าย้ายแล้วมันเป๊ะเป๊ะมันก็ลำบากถูกไหมครับมันก็ประมาณนี้นะครับไป Monk นะไหนนะย้ายไป Monk ไปพ่อค้าไปแอดมิดได้ไป ถ้าเอาเจาะเกาะหมดทุกตัวเลยก็จะมี Rogue ด้วยมี Bard ด้วยถ้าเอาสายคีมันก็จะย้ายได้น้อยหน่อยแต่มันก็ยังพอไปแอดไปฮันได้ถ้าคุณยังพอเก็บเสื้อม่วง บวกลักบวกคีไว้อยู่เนาะส่วน Paladin นะครับหรือ Crusader โอเคสายแท้งก็คือไปเสกไป Priest ไป Dance ได้แต่ Dance ลำบากผมแนะนำแค่เหลือ Rogue ปลดเหลือเสก sup เหลือ Priest sup เนาะส่วนวิผมแนะนำให้ย้ายสลับไปแค่กับเสกเสกก็ย้ายสลับไปแค่วิแต่ถ้าจะย้ายจริงๆเหลือไบโอวุ้นอีกตัวหนึ่งที่ยังพอไปได้ถ้าคุณดันสมุด MATK มาถูกไหมโอเคถามว่า Knight พ่นได้ไหม Knight พ่นก็ได้ถ้าคุณดันเวทมามากพอแล้วคุณมีดูลาฮานมีอะไรมันพอใส่ได้เนาะ Knight มันก็พอได้อยู่เช่นกันเหมือนกันสายขี้เหมือนกันแต่สายมีดเจาะเกาะเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสอะไรมันก็พ่อค้า Monk Knight พ่นมันพอได้นะครับหรือจะย้ายข้ามสายตัวเองไป Rogue ราคาประหยัดแล้วไปเปลี่ยนประดับเอามันก็ได้เหมือนกันย้ายไปฮันไป Bard ดีสุดเพราะใช้ สาย damage ใช้กำไรเหมือนกันใช้ประดับเหมือนกันเนาะฮันก็เหมือนกันแตกไป Rogue ไป Bard ได้ Bard แตกเป็นฮันไป Rogue ได้ไม่มีปัญหาเสียอย่างเดียวฮันมันสายคีมันต้องทำใหม่ Bard มันใช้ของเฉพาะเยอะมันก็ต้องทำใหม่แต่ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงยังพอสนุกอยู่นะสามอาชีพนี้นะพอมาถึง Priest เหมือนกันเลยไปเสกไป Rogue ปลดไป Paladin พอได้ถ้าหากว่าคุณเล่นสาย sup มา tank มา Monk นะครับสลับไปพ่อค้าดีจริงๆพ่อค้าสลับมา Monk ดีจริงๆแต่ในเมื่อมันเป็นเจาะเกาะคุณจะไป Rogue ไป Bard ไป Assassin สายมีดมันไม่มีปัญหาไหนพ่นคือใจคุณจะย้ายข้ามสายแล้วอ่ะก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยถูกไหมครับพ่อค้าก็เหมือนกันนะส่วน Bio เนี่ยเป็นอาชีพที่เล่นเป็นตัวเริ่มต้นแล้วหลายใจยากสุดเพราะว่าประดับใช้ไม่เหมือนเขาแล้วก็เอาถุงมือถ้าเล่นปลายาก็ไม่เหมือนเขาอีกเสื้อก็ไม่เหมือนกับเขาชาวบ้านเขาเนาะอาวุธก็ไม่เหมือนคล้ายๆกันกับ Dance เลย Bard Dance แล้วก็ Bio เนี่ยย้ายอาชีพเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่มันมีเอกลักษณ์ดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของ Guild Wars 66 ก็ต้องการนะสำหรับ Bio ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาไลฟ์คุยตอบคำถามต่อนะครับก็หวังว่าคลิปอย่างนี้จะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าการย้ายอาชีพเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนหลายใจที่เจอหน้าเล่นหลายตัวซึ่งผมก็เป็นนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์เจอกันคลิปหน้านะครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。